วันนี้ทีมงาน โฟร์ที เดินทางมาที่ชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ มาพบกับเกษตรกรผู้ทำสวนทุเรียนนะครับ ในอดีตต้องบอกเลยว่าประสบภาระปัญหาหนี้สินมากมายใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะปีหนึ่งหลายแสน เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนโดยตรงนะครับ ครับ คุณลุงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ แนะนำตัวกับผู้ชมครับ
ผมชื่อนายสนั่นสุหังว่า บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอสตึกบุรีรัมย์ผมย้ายมาอยู่ ชุมพรนี่พศสองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
ผมเลยมาสร้างสวนสร้างสวนอยู่ท่าแซะเนี่ยแต่ก่อนผมใช้แต่เคมี มาตอนมาใช้โฟทีนี่ประมาณได้สักจะเข้าปีพอดีแหละ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับมีคนมาแนะนำให้ใช้ผมก็ทดลองดูผมผมอยากทดลองผมอยากลองของ
ตอนตอนที่คุณลุงตัดสินใจใช้เนี่ยสภาพต้นทุเรียนของคุณลุงเป็นยังไงฮะ
โทรมครับโทรมมากมากเลย
โทรมจากอะไรครับ
มันก็เขาใส่ใช้สารเคมีก่อนผมให้เขาทำแบบ เปอร์เซ็นต์น่ะ
อ๋อก็คือจะมีทีมมารับจ้างทำ
ครับ
ทำลาดสารเอาทุเรียนออกไปเต็มที่แล้วก็แบ่งแบ่งกำไรกัน
ครับ แบ่งกำไรกัน
ในอดีตที่คุณลุงใช้สารเคมีเนี่ย บรรยากาศในสวนเป็นไงมีกลิ่นเหม็นตลอดไหม
สารเคมีมันจะเหม็นครับมันจะมีกลิ่นเราเดินเข้ามามันก็มีกลิ่น มันก็มันจำเป็นมันก็ไม่อยากใช้แต่จำเป็นก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ได้อะไรเลยแหละ
แล้วลุงที่บอกว่าเป็นโรคไฟท็อปลงเนี่ยลุงก็ใช้เคมีตามที่เขาแนะนำมาตลอดยี่สิบกว่าปีเลยแล้วมันหายไหมครับ
ครับผม มันก็ไม่หายมันก็มันก็มีเลยพอฉีดมาเสร็จมันก็มันอยู่งั้นแหละพอหลังจากนั้นมาผมโอ้ไม่ไหวแล้วโทรมผมก็ใช้ยาใช้มาประทางประเทามาพอดี
มันก็เหม็นฟุ้ง
โฟทีมาเอามานี่มาฉีดเลย
ฉีดทั้งหมดสิบหกไร่เลยไหมเนี่ยอันนี้สิบหกไร่เนาะ
ครับฉีด ครับฉีดหมดเลย
กี่กี่ร้อยต้นนะสิบหกไร่
ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ
ของคุณลุงวิธีใช้ผสมฉีดฉีดยังไงครับ
ผมก็อันนี้สองซอง
อ่า
ครับสองซองแล้วก็ตัวนี้ครึ่ง
ตัวนี้ สองซองตัวนี้ครึ่งลิตร
ครึ่งครับผมฉีดวันแรกปุ๊บฉีดเสร็จผมจะเอาเอาตัวดำ
อ่า
ตัวดำนี่ก็ครึ่งไอ้ตัวนี้ก็สองซองฉีดดิน
เหมือนกันอ๋อ
เอาฉีดดินแล้วก็ฉีดลำต้นด้วย
ใช้ โฟร์ที กับเรสฉีดที่ใบ พอฉีดครบเสร็จปุ๊บมันออกมาก็ใช้ โฟร์ที สองซองกับแบ็คครึ่งลิตรฉีดลงดินรอบโคนเลย
ครับครับ เอาลงดินรอบโคนแล้วก็ฉีดลำต้นด้วย
อ่า หลังจากลุงฉีดไปแล้วเนี่ยฉีดกี่ครั้งถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ผมก็ฉีด สองครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วยอดมันจะออก จะต่อจะออกยอด
อ๋อ ออกใบใหม่แล้วมันออกแต่ใบอย่างเดียวไหมลุง
โอ้ยออกตัวใบก็ออกลูกด้วยออกดอกด้วยเต็มไปหมดเอาออกมันไม่หมดที่ลูกนี้
สมัยก่อนคุณลุงใช้ปุ๋ยใช้ยากี่แสนครับ
ปีทุกปีผมจะใช้ ใช้ต้นทุน ลงในสวนนะ เป็นสี่ห้าแสนนั่นแหละปีหนึ่งต่อปีนะ แล้วก็ได้ก็ปีละสองล้านไม่ถึงสามล้าน มาใช่โพธีมาก็มาใช่โพธีปีนี้ ผมว่า ค่าต้นทุนก็ประมาณสักไม่เกินสองแสนทั้งทั้งค่าปุ๋ยค่านี้ด้วยหรือแสนกว่าๆนี่แหละ ผลลัพธ์จะออกมานี่ไม่ต่ำกว่า ปีนี้ ตกเข้าไปสามล้านสี่ล้าน
ลดค่าปุ๋ยค่ายาจาก สามสี่ แสนมาเหลือแสนแสนนิดๆใช้ โฟร์ที ประมาณ ห้าหกหมื่น เจ็ดหมื่น ถ้าจะใช้อีกรอบหนึ่ง กลับเป็นว่ารายได้ที่เห็นเนี่ยได้มากกว่าเดิมไม่ใช่หลักแสนนะครับ สูงกว่าเดิมเป็นล้าน
เป็นล้าน
คุ้มไหมฮะ
โอ้เกินคุ้มครับ
ฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าตั้งแต่คุณลุงตัดสินใจใช้ โฟร์ที แล้วเนี่ยคุณลุงประทับใจสุดๆอย่างไรบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
มาใช้ในตัวนี้ผมลดต้นทุนเยอะแล้วก็มีกำไรเยอะแล้วก็หนี้สินผมก็ไม่มี หลังจากผมมาใช้นี่แหละผมบอกว่าปีนี้ผมจะไม่ไม่เป็นหนี้ใคร
ปีนี้คุณลุงยิ้มได้เพราะคุณลุงเห็นผลผลิตแล้วว่ายังไงสี่ล้านแน่นอนวันนี้ทีมงาน โฟร์ที ขอขอบคุณคุณลุงสนั่นอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ